งานวิจัยของเราก็เป็นการทดสอบในชื่อของ The Fluorescent Dental Plaque Disclosing Agent นะคะ เป็นการหาความสัมพันธ์ของ Fluorescein dye ที่ปัจจุบันยังไม่มีการนำเข้ามาใช้ค่ะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยในการ detect dental plaque ของเรา มีการใช้สารละลาย erythrosine ที่มีสารสีแดง ซึ่งทำให้ติดช่องปากและเยื่อเมือกจำนวนมากในการที่จะหา dental plaque ที่ติดบริเวณตัวฟันต่างๆ สารตัวนี้มีชื่อว่า erythrosine และสารของเราก็มีชื่อว่า fluorescein ค่ะ ในข้อประสิทธิภาพของมันมีข้อดีกว่าใน ส่วนของที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจะเห็นเฉพาะภายใต้แสงที่เรียกว่า blue light ที่ความเข้มข้นเฉพาะตัวของมันทำให้คุณสมบัติตัวนี้เรามีความสนใจที่จะนำมาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบ การใช้ประสิทธิภาพเทียบกับ erythrosine ค่ะ ซึ่งในความเข้มข้นที่เราศึกษานั้นก็จะมีตั้งแต่ 0.2 ซึ่งเป็นที่ความเข้มข้นที่ใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์ที่มีขายอยู่ในตลาดตอนนี้ที่มีชื่อว่า Plaque Pro ค่ะ เราก็ได้ทำความรู้จักของมันโดยการศึกษาความเข้มข้นที่ระดับต่างๆ เป็น two-fold dilution ไป ตั้งแต่ 0.05% 0.1 0.2 และ 0.4% เพื่อเปรียบเทียบหาประสิทธิภาพความเข้มข้นต่ำสุดที่จะสามารถย้อมติดสีนั้นได้ ซึ่งเราก็ได้มาที่ค่าความเข้มข้นอยู่ที่ 0.2 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาเปรียบเทียบกับ Dental Plaque ที่เราย้อมที่ระยะเวลาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 3 18 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะหา ว่าสารหรือผลิตภัณฑ์ที่เราศึกษาตัวนี้มีความสามารถที่จะย้อม young plaque ได้หรือไม่ค่ะ เนื่องจากว่าในการศึกษาปัจจุบันมีการศึกษาเพียงแค่ old plaque ว่าสารตัวนี้สามารถติดสีได้ ทำให้ได้ข้อสรุปในงานศึกษาวิจัยของเราว่า จริง ๆ แล้วสารตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพไม่ด้อยไปกว่าสารละลายสีย้อม erythrosine ที่เราใช้กันปัจจุบันค่ะ ทำให้พวกเราผู้วิจัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีการเลือกใช้สารสีฟลูออเรสซีนมาใช้ในอนาคตให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ และคณาจารย์ที่เคารพทุกท่านที่ทำให้เกิดการ เรียนรู้แล้วก็วิจัยในครั้งนี้ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า งานวิจัยของเราจะนำไปใช้และมีประโยชน์ในการศึกษาในอนาคตเพียงภาคหน้าต่อไปค่ะ